กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในช่อง MOty Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันในเกม 7 บาปนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครนะครับ collab พูกาโร่นะครับผม7บาปเอพูกาโร่เนาะ จะเป็นตัวอะไรไปดูกันในเกมเลยครับผมโอเคครับตอนนี้ก็ มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะรีวิวตัว น้องฟิโตเรียนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่ผมชอบอ่ะ แต่ผมยังไม่ได้จัดชุดแฟร์ให้น้องนะตัวนี้นะครับผม ซึ่งทีมที่ผมจะเอาไปรีวิวนะครับผมอันนี้เป็นทีมที่ผมคิดไว้ส่วนตัวผมนะครับผม อาจจะผิดหลักตามเพื่อนๆนะครับผมคือน้องอ่ะเล่นได้หลายตัวนะครับผมแต่ที่ผมจะเอาไปเล่นวันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะเล่นทีมอะไรนะครับผมก่อนอื่นนะครับเรามาดูเอกลักษณ์ของน้องก่อนนะครับผม คือแบบ <laughs> ยาวมากครับผมเอาโอเคเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับผมมอบเอฟเฟกต์เพิ่มป้องกัน critical 60% นะครับผมแก่อัศวินพวกพ้องไม่ระบุเผ่าพันธุ์นะครับผมเป็นเวลา1 turn นะครับผม เมื่อเริ่ม turn พวกพ้องมอบอำนาจของราชินีนะครับผมแก่อัศวินพวกพ้องไม่ระบุนะครับเป็นเวลา2 turn จำกัด1ครั้ง และเพิ่ม stat พื้นฐานทั้งหมดของตนเอง 5% นะครับผมต่อ อัศวินพวกพ้องไม่ระบุเผ่าพันธุ์นะครับผมที่เข้าร่วม1คนเนาะ อีกทั้งเมื่อตนเองใช้ skill กระแสลม จะเพิ่ม damage ที่สร้าง 50% และมอบกรงเล็บแหลมคมแก่ตนเองตามจำนวนศัตรูที่สร้าง damage critical นะครับผมจากการใช้ skill ของอัศวินพวกพ้องเผ่าไม่ระบุใน turn ของพวกผมและเมื่อเริ่ม turn พวกพ้องนะครับผมหากกรงเล็บแหลมคมที่ติดตนเองทับซ้อนสูงสุดจะถอนเอฟเฟกต์แล้วมอบการจู่โจมของราชินีแก่ตนเองเป็นเวลา2 turn นะครับผม ก็มาดูกันครับผมว่าอำนาจของราชินีคืออะไรครับผมก็คือถอนเอฟเฟกต์ debuff แล้วก็อัตรา critical 50% บวกนะครับผม damage ที่สร้างบวกอีก 0.3% แล้วก็ต่อพลังชีวิตที่เหลือ 1% นะครับผมอันนี้ผมอาจจะ พูดแบบ ติดขัดนิดนึงนะเพื่อนๆต้องขออภัยด้วย กรงเล็บแหลมคมนะครับผมก็คือไม่สนต้าน cri ของเป้าหมาย 15% ทับซ้อนสูงสุด 3 ครั้งนะครับผม การจู่โจมของราชินีก็คือ damage ที่สร้างบวก 50% อัตรา cri อีก 50% แล้วก็เจาะเกราะอีก 250% นะครับผม เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่โหดมากๆเลยครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเลือกได้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมในการันตี600เนาะผมแนะนำให้เอาน้องฟิโตเรียดีกว่าเนาะ ถามว่าน้องอีกตัวหนึ่งอะกลาสอะไม่ดีหรอมันก็ดีแหละแต่ผมว่าฟิโตเรียน่าจะดีกว่านะครับผม skill ที่1นะครับผมลดป้องกัน cri ของศัตรู1รายนะครับผม 40% เป็นเวลา1 turn แล้วก็สร้าง damage 200% ของพลังโจมตีสะบั้น เพิ่มอัตรา cri 3 เท่านะครับผมอันนี้ก็ บวกเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา ตามจำนวน rank นะครับผม skill ที่2นะครับผมสร้าง damage 100% นะครับของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดกระแสลมตามเอกลักษณ์ของน้องเลยนะครับผมกระแสลมคือไม่สนความสามารถด้านป้องกัน 30% เพิ่ม damage critical อีก 2 เท่านะครับผม ส่วน ulti นะครับผมมอบ กรงเล็บแหลมคมแก่ตนเอง 1 อันนะครับผมแล้วก็ มอบเอฟเฟกต์ราชินี คุ้มครองนะครับแก่อัศวินพวกพ้องทั้งหมดเป็นเวลา 3 turn แล้วสร้าง damage อีก 300% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับผมทะลวงก็คือ เพิ่ม damage critical 2 เท่านะครับผมโอเค ราชินีคุ้มครองก็คือความสามารถด้านโจมตีบวก 5% แล้วก็ป้องกันอีก 5% นะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูทีมที่เราจะเล่นกันวันนี้เลยครับผมสำหรับทีมในวันนี้นะครับผมจะเล่นทีมประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆผมขอเล่นในระดับขั้นสูงเนาะเพราะว่า สามัญอ่ะผมเจอแต่ระดับแบบพลัง 250,000 260,000 ขึ้นไปเนาะเพราะว่าผมไม่มี flare ของน้องนะครับผมทีมที่ผมจะเอามาลองเล่นตอนแรกก็จะเป็นทีมนี้นะครับผมตอนแรกนะ ก็จะมีฟิโตเรียนะครับผมอัลเบโดแล้วก็โกเทอร์นะครับผมแล้วก็นานาชิเนาะ ส่วนอาหารที่จะกินนะครับผมจะกินเพิ่มพลังต่อสู้นะครับผม ได้เท่าไหร่ ผมยังไม่ใส่ของโกเทอร์แน่ๆเลยโอเคครับผมใส่ของโกเทอร์เรียบร้อยนะครับผมก็อยู่ที่ 350,000 เนาะมาดูกันว่าจะได้เปิดก่อนไหมนะครับผมโอเคก็มาอยู่กันในตาที่1นะครับผม โอเคเราได้เปิดก่อนนะครับผม ซึ่ง skill up rank เนี่ยผมขอมอบให้กับน้อง ฟิโตเรียละกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าตั้งท่าของ อัลเบโดไปอ่ะดัตมันสามารถถอนได้นะครับผม ก็ใช้ skill หมู่ไปครับผมนี่จะเป็นกระแสลมเนาะ ปึ๊บแล้วก็ตั้งท่าไปนะครับผม โอเค เสริมพลังแรง นี่ครับกระแสลมนะครับผม ดู 530,000นะครับผมแล้วก็ตั้งท่าไว้นะครับผม โอเค skill up rank คือขึ้นดีมากครับผม เดี๋ยวตาต่อไปผมจะปิดดัตเลยนะครับผม โอเคดัตตีไม่เข้านะครับผม เอ็กคอนอตีมานะครับผม โดนสวนไปดี100,000นะครับผมอ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวผมเก็บดัตเลยแล้วกัน up rank ให้กับ ฟิโตเรียนะครับผมแล้วก็ ดัต1ใบนะครับผมตัวต่อไปผมขอเก็บกูเทอร์แล้วกัน โอเค แล้วก็ สบั้นนะครับผม3เท่าปึ้ง 490,000นะครับผม อันนี้ผมใส่เซต เป็นเลือดกับ critical นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะผมลืมขออภัยนะครับผม โอเคเหลือป่าตัวเดียวนะครับผมแล้วก็จะเป็นบันนะครับผมบันแดงเนาะ ที่ลงมาการน้องไม่ขึ้นเลย เอสคานอเขาเล็งมาที่โกเทอร์ครับผมตายไหมเนี่ย อีกใบหนึ่งไม่น่ารอด อ๋อเป็นบันนะครับผม โอเค อันนี้เดี๋ยวผมตั้งท่าไว้ดีกว่า การน้องฟิโตเรียไม่ขึ้นเลยครับผม แล้วก็ ตีเอสคานอไปนะครับผม เพิ่มแรง skill ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ ตั้งค่าแล้วก็ ตีเอสคานอไปนะครับผม เพิ่มสุดท้ายขึ้นแล้วครับผมตัวนี้น่าจะประมาณ ulti 6เนาะ มีทั้งหมด4ลูกไฟตรงนี้ มันทอนมานะครับผม แล้วก็ตีมาโดนสวน โบะนี่ไง700,000ผมจะ ตีไปก่อนแล้วก็ เป็น ตัวนี้แล้วก็ โอเคนี่ก่อนแล้วกัน เพราะผมอยากให้น้องฟิโตเรียปิดนะครับผมอ่ะ โกเทอร์ปึ้ง 180,000นะครับผม อัลเบโดตีไป โอเค โอเคการ์ดน้องฟิโตเรียขึ้นนะครับผม เทอหน้าผมจะเอาน้องปิดนะ โอเคลูกไฟหายไปอีกหนึ่งนะครับผม ก็ ขอแบบขอแรงๆแล้วกันนะครับผม ขอลีลานิดนึงนะครับผมอ่ะโอเค แล้วก็ เพิ่ม stat พื้นฐานขึ้น 20% นะครับผม แล้วก็ ตีปิดไปครับผม เรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันตาต่อไปครับผมโอเคครับตาที่2เนี่ยที่ผมจะเล่นก็จะเป็นทีมนี้นะครับผมที่ผมจะมาลองดูเนาะมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ส่วน อันนี้ผมใส่ให้น้องฟิโตเรียดีกว่า ทำเอลแดงนะครับผม อย่างนี้ ส่วนเทียผมจะใส่เป็น ซาเอลดีกว่า โอเคไปเจอกันในเกมครับผมโอเคครับเราก็อยู่กันในเกมในตาที่2กันแล้วนะครับผม โอ้โหดูนี่ครับที่ผมโดน นี่ครับผม 360,000นะครับผม ไหวไหมเนี่ย มันตีหมู่มา เฮ้ยแต่ถึกอยู่นะ วิเทียเกือบตาย ผมเพิ่มแรงให้กับน้องฟิโตเรียนะครับผมแล้วก็ skill ตีหมู่ไปนะครับผมแล้วก็โอเคตีหมู่ไปนะครับผม มาดู damage นะครับ โอเค 705,000นะครับผม600,000ครับผมเก็บ2นะครับผม เหลือดัตตัวเดียวอุ้ยแต่เขาเพิ่มแรง skill อ๋อจะเป็นอลิซาเบธนะครับที่อยู่ข้างหลังนะครับผม มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม อุ้ยขั้น2 <laughs> ไม่รอดนะครับผม โอเคยังถึกอยู่นะครับผม โอ้ ตายเกิดอยู่ที่ดัตนะครับผม ผมจะอย่างนี้ไปนะครับผมแล้วก็ ขอฆ่าอลิซาเบธไหม ฆ่าอลิซาเบธดีกว่าเผื่อฆ่าได้นะครับผม ฆ่าได้ไหม สบั้น โอเคครับผมฆ่าได้นะครับผม เหลือดัตตัวเดียวครับผม นานาชิอย่าเพิ่งตาย โอเคครับผม ผมจะ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เนี่ยที่เป็นปีกๆอ่ะเนี่ยคืออะไรอ่ะ ผมอย่างนี้ไปแล้วกัน ใครรู้คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับผมมันคืออะไรอ่ะ ไม่ตายครับผม อันนี้ผมโดนตีหมู่ตายหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็นบัฟอันนี้หรือเปล่าเนี่ย ที่เป็นบัฟเทาตรงนี้ ตีใคร ตีนานาชิครับผม ใช่ไหม บัฟเทา เมื่อกี้อยู่ตรงไหนนะนี่ อ๋อน่าจะเป็นกรงเล็บแหลมคมนะครับผม อ๋อมาดู damage กันครับผมอันตีหนึ่งนะ ฆ่าได้ไหมถ้าฆ่าไม่ได้ผมตาย ไม่ได้ครับผม มาดูกันครับผม ผมดู ulti ดัตผมจะเป็นยังไงครับผม โอเคได้อยู่ ผม ตีเดี่ยวไปก่อนนะครับผม โอเค เขามีการ์ดขั้น3นะน่าจะเป็นการ์ดตีเดี่ยวหรือเปล่าโอ้โห ใช่ตีเดี่ยว โอเคไม่รอดนะครับผม ไปดูตาต่อไปกันเลยครับผมโอเคครับสำหรับตานี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเล่นทีมนี้ดูนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมทำอาวุธเทพของน้อง โอเคทำแล้ว โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าทีมจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วเนาะโอ้เจอทีมภาวิสาอีก โอ้ดีนะได้เปิดก่อน การขั้น3นะครับผม ผมจะไปอย่างนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ ใช้ skill ตีหมู่ไปนะครับผมแล้วก็เป็น ตีหมู่ทั้งคู่เลยครับผม โอเค หลบหลีกไปเนี่ย โอเคได้โอ้เกือบตายครับผม ฟิโลครับผม เลือดดำครับเพื่อนๆเกือบครับผม อ๋อเป็น ลูกของดัตอะชื่ออะไรนะทิสตันครับผมอยู่ข้างหลังเนาะ เทิร์นหน้าผมว่าน่าจะเก็บได้สักตัวหนึ่งเนาะ แต่ดัตตีโกเทอร์ตีแทบไม่เข้าครับผม เดี๋ยวเพิ่งตาย โอเคครับผมมา ปิดกันครับผม ผมขอตีดัตไปก่อนนะครับผม คิวนี้สบันนะครับผมจะ เก็บได้ไหมอ่ะย้ำไปครั้งหนึ่งแล้วก็ เอาน้องฟิโลนะครับผมตีไปนะครับผม ตายไหม โอเค 370,000ครับผม โอ้โหไม่ตายครับผมไม่ขี้เนาะ ถ้าขี้น่าจะตายอ้าวทำไมไม่ตีตัวนี้ผมลืมกด ติ๊กไว้เนาะ โอเค ผมได้ขั้น2อีกแล้ว แต่อย่าเพิ่งตายนะ ทิสตันล้างมานะครับผม แล้วก็ขั้น3ใส่กับน้องฟิโล ไม่นะบ๊ายบาย โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะ อัพแรงนะครับผมแล้วก็ใช้ skill ตีหมู่ไปแล้วก็ ตี ตัวนี้นะครับผม แต่ถ้าสมมติว่าทิสตันตายก่อนแล้วผมโดน ulti เลยนะเนี่ย เพราะว่าเกรดเขาเต็มเนาะ เกือบตายครับผม ตายไหม โอเค น่าจะตายนะครับผม โอเค ครับผมGG ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอยู่ในตาสุดท้ายนะครับผม เดี๋ยวผมขอใช้ทีมนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม รู้สึกว่าชอบทีมนี้มากเลยครับผม โอเคครับ เราก็มาเจอกันในเกมแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ผมเจอทีมนางฟ้าเนาะ โอเค ผมได้เปิดก่อนนิดเดียวเองครับผม เหมือนเดิมครับผม ผมจะใช้น้องฟิโตเรียไปก่อนเนาะ แล้วก็น้องฟิโลตีหมู่นะครับผม เพิ่มแรง skill ให้กับน้องฟิโตเรียนะครับผม ตีแรงอยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวนะอลิซาเบธตัวนี้เป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่ เป็นตัวเก่าปะ หรือตัวใหม่วะ นี่เป็นตัวเก่าครับผมที่มีอาวุธเทพเนาะ ใช่ไหม โอเคครับผม โอ้ไม่นะ ไม่ โอเค แต่ผมได้ขั้น3นะครับผม อ๋อ เป็นตัวใหม่นั่นแหละครับผม เพราะว่ามีแต่เกิดตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวผม จะ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ ฆ่าได้ไหม ลองดู เพิ่มขั้น3ให้นะครับผม ไป กระแสลม ไม่ตายครับผม นิดเดียวครับผม โอเค แต่มาเอลตายนะครับผม ข้างหลังเป็นทางฝั่งของเอเลนเต้นะครับผม เดี๋ยวผม จะใช้ ulti แล้วก็ skill ตีหมู่แล้วก็ตีเดี่ยวเนาะปิดไป ไม่นะ เดี๋ยวกัน debuff ปะเอ๊ะไม่ใช่ stat บนหัวของ นางฟ้าตัวนี้ ไม่เต็มปะเนี่ยเห็นไหมเพิ่งเต็มเมื่อกี้ เป็น skill ตีอะไรอะ ตีหมู่นะครับผมแล้วก็ แต่ไม่มีนานาชิอะถ้ามีนานาชิเกรดเราจะลดเนาะไม่เป็นไรผมอย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้แล้วกัน โอเค วันนี้เรียบร้อยครับผม 900,000 นะครับผม แล้วก็กระแสลมนะครับผม โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผม ปิดงานครับ เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวน้องฟิโตเรียนะครับผม ถ้าผมเล่นผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม แต่สำหรับทีมที่ผมชอบนะครับผม ก็คือเป็นทางฝั่งของน้องฟิโตเรียนะครับผม โกเทอร์ แล้วก็ น้องฟิโลนะครับผม ผมว่าทีมเนี้ยผมว่าเหมาะกับน้องฟิโตเรียแล้วนะครับสำหรับผมนะ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะไปเล่นน้องกลาสนะครับผม ก็จะเอาน้องฟิโตเรียนะไปเล่นคู่ด้วยนะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามคลิปหน้า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ